สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Bee Magic Tarot กันอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นก็เช่นเคยต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์หรือว่า Super Thanks และก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาในช่องก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นค่ะขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิป random เช่นเคยนะ ยังไม่มีหัวข้อให้ไพ่มาเล่าเรื่องแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคอร์สปลดปล่อยตัวตนและเงามืดก็สอบถามมาทางหลังบ้านได้นะคะ แอดไลน์แอดมาถามกันแอดมินได้ค่ะต้องการจะเช็คพลังงานส่วนตัวดูดวงส่วนตัวหรือต้องการจะเคลียร์ชำระล้างพลังงานมืดดำมืดบอดเนาะนะคะ ก็สอบถามมาทางหลังบ้านกับแอดมินทางไลน์แอดนะคะแอดไซนะคะปักหมุดไว้แล้วเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะส่วนพรุ่งนี้วันพุธนะคะงดกิจกรรมของทางช่องนะคะพอดีติดภารกิจนะคะ ก็ข้ามไปสัปดาห์หน้าเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่ยังไม่ได้บอกในช่องนี้นะแต่บอกช่องนู้นไว้แล้วนะว่าพรุ่งนี้งดกิจกรรมนะคะอ่ะเราเข้ามาสู่คลิปกันเลยแล้วกันค่ะวันนี้เนาะให้ไพ่มาเล่าเรื่องนะคะก่อนอื่นขอน้อมเชิญพลังงานแสงสว่างจากเบื้องบนด้วยพีระมิดคริสตัลนี้นะคะคริสตัลครอสเชื่อมต่อพลังงานแสงจากเบื้องบนลงมาแผ่กระจายไปเคลียร์ชำระล้างพลังงานมืดดำมืดบอดพลังงานลบนะคะ ให้เพื่อนๆน้อมรับแสงอันบริสุทธิ์ไปนะคะเนี่ยค่ะอ่ะค่ะมาที่คลิปก่อนอื่นเช่นเคยขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ Higher Self ของเพื่อนๆนะคะขอเช็คพลังงานก่อนว่าเป็นใครกันบ้างเนาะที่ถูกดึงดูดเข้ามาให้ได้รับข้อมูลข่าวสารในวันนี้นะคะหรือมารับคีย์หรือมารับอะไรบางอย่างจากในคลิปนี้ไปนะคะดูกันอัศวินถือถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะสองเหรียญธาตุดินมังกรพฤษภกันเด็กถือถ้วยธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิกสี่ถ้วยธาตุน้ำมาเยอะนะคะสี่เหรียญมีทั้งสี่ถ้วยสี่เหรียญสี่สี่เลขจักรวาลแปดไม้เท้าธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูห้าดาบธาตุลมมิถุนตุลกุม The Magician ได้ทุกธาตุนะคะมาอยู่บนโต๊ะครบทุกธาตุเลยดินน้ำลมไฟ The Temperance ราศีธนูค่ะจะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะคลิปจะไม่ยาวมากมีภารกิจต่อพาทำสมาธิและสวดมนต์ของที่ทำอยู่ทุกประจำทุกวันนะคะของตัวเองแล้วก็ The Sun ค่ะ อืม พลังงานค่อนข้างดีเลยนะคะ มีทั้งเรียงกันเลย Major Arcana ค่ะ The Magician Temperance The Sun Temperance ก็ราศีธนูนะคะ The Sun นี่คือความสว่างรุ่งโรจน์หรือเปล่า โดดเด่นเป็นประกาย <laughs> เหมือนพลังงานที่ผ่านมาค่ะ มันเหมือนกับมีตัวเนี้ย ห้าดาบเนาะ มีความชอบไม่ชอบ รู้สึกความรู้สึกอะ ชอบไม่ชอบ ได้เปรียบเสียเปรียบนะ แล้วก็ความแบบชอบเอาชนะอะไรประมาณเนี้ย แต่อยู่ในช่วงที่กำลัง balance พลังงานตัวเองนะคะ ตรงเนี้ยเพราะมีสองเหรียญอยู่ข้างบนใช่ไหม พอเพื่อนๆสามารถ balance พลังงานตัวเองได้ค่ะ ดับไปความบางทีเบื่อหน่ายท้อแท้สิ้นหวังหรือพลังงานอะไรบางอย่างที่เราหรือความยึดติดอะ ที่เรายึดติดอยู่ในอดีตอะ พอปลดปล่อยไปได้นะ มันมีการเลื่อนระดับ เลื่อนระดับยกระดับทางจิตวิญญาณของตัวเองนั่นแหละค่ะ ทำให้เป็นอะไรคะ กลับมาเป็น The Magician อะ ครบพร้อมด้วยธาตุทั้งสี่ หรือเป็นพลังงานเพื่อนๆที่เข้ามาในวันนี้จะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะ นักพยากรณ์อะ หรือผู้ที่มีเซนส์สัมผัสอะ เชื่อมต่อเบื้องบนเบื้องล่างได้นะคะ เข้าใจชัดเจนและพลังงานค่อนข้างจะสว่างกระจ่างแจ้งเนาะ เคลียร์ค่ะ ทำช่วงนี้เหมือนรู้สึกทำอะไรก็มีคนรู้จักมากขึ้น มีชื่อเสียง มีคนให้ความใส่ใจให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เราทำพลังงานตัวเองได้แหละ บางคนอาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงนี้นะ ที่ผ่านมาหรือได้รับข่าวดีอะไรบางอย่าง หรือพอเราเลือกที่จะกลับไปนะคะ โฟกัสอยู่ที่ตัวเองนะ เชื่อมต่อกับพลังงานภายในอะ พลังงานเรามันก็พุ่งทะยานก้าวกระโดดดับไปความชอบไม่ชอบได้เปรียบเสียเปรียบความชอบ เอาชนะหรือยึดติดกับอะไรบางเรื่องไปได้อะ ทำให้เรามีการ บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือมีคนแบบเสนองานใหม่ให้เนี่ย แล้วมีการย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้นะคะ หรือบางคนมีการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณนะ มีการพลังงานเชน เชนไปตามโลกเรานี่แหละ เพราะมีการเชนนั่นด้วยแรงกระแทกอะ พอผ่านไปได้ในพอร์ทัลนี้เจ็ดเดือนเจ็ดบางคนหลายคนก้าวกระโดดไปเลยนะ บึ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าอะไร จะโดดกระเทาะอัตตาตัวตนอีโก้ด้วยกันกลับไปสู่ Dark Night นะ ไม่ใช่แค่รอบเดียวนะ อาจจะหลายๆรอบนะคะ เคลียร์ให้ผ่านไปให้จบนะคะ เพื่อนๆอ่ะ มาต่อวันนี้ว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ จะไปแบบเร็วๆนะคะ เดี๋ยวมีภารกิจต่อ พอดีไม่ได้ทำเพราะพักผ่อน พักผ่อนกายานิดนึง แล้วก็พอดีไปดูแลต้นไม้นิดนึงค่ะเลยอ่ะ หมดเวลาไป พอได้ออกไปก็เหมือนได้ออกไปทำ grounding นั่นแหละค่ะ ทำ grounding ทำ sun gazing เนาะ อยู่กับต้นไม้ใบหญ้านะคะ ก็เพลิดเพลินไปไง เคลียร์พลังงานตัวเองไปด้วยเนาะ ประมาณนี้ <laughs> มาค่ะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรวันนี้ Freedom เห็นไหม อิสระเสรีอย่างแท้จริงนะคะ Freedom กฎแห่งการกระทำ The law of karma is always fair กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอใช่ไหม ไม่ยึดติดกับสิ่งใดอะ Freedom อะ และช่วงนี้เหมือนให้ได้เรียนรู้เรื่องของอะไรคะ นี่ศึกษาเราเรียนให้ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้งของกรรม ตอนนี้หรือไม่ อ่า เนี่ยเป็นกูรูมาสอนด้วยเนาะ ทำอย่างไรก็ได้ผลเช่นนั้นเนาะ หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นค่ะ เนี่ยเพื่อนๆจะได้ออกมาแชร์เคล็ดลับมาความเป็นกูรูอะไรหรือเปล่าคะ ที่เราได้เรียนรู้มา ที่เราได้เติบโตมาเนี่ยแหละค่ะ ผ่านมาได้อย่างไรนะเหตุการณ์ ต่างๆนู่นนี่นั่นนะคะ ด้วยอะไรคะ ด้วยการใส่ใจอะ ทักใส่ใจ มีทักษะและทำอย่างต่อเนื่องเนาะ บางทีอาจจะเหมือนเชื่องช้า แต่ถ้าไม่หยุดเดินก็ไปถึงเป้าหมายเนาะ คำว่าเชื่องช้าเนี่ย ขอสับอีกรอบ บางทีในใจอยากให้ เอ๊ะ ทำไมมันช้าจัง อยากให้มันพุ่งทะยานไปเร็วกว่านี้เนาะ แต่บางทีอะค่ะ อันนี้เด้งมาเอาไว้เลยแล้วกัน สานสัมพันธ์ นะคะ ก็ต้องมีการสานสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้เหมือนครูครูบาอาจารย์ส่งมาว่า ต้องออกไปพบปะผู้คนสานสัมพันธ์บ้างเนาะ อันเดียว อะไรประมาณนี้ค่ะ ขอสับทีหนึ่งเมื่อกี้มันร่วง ให้ดึงศักยภาพที่เราเป็นเนี่ยค่ะ ความเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยเอาไปเนาะ ติดต่อสานสัมพันธ์ติดต่อกับผู้คนเนาะ เพราะบางทีภารกิจที่เราทำมันทำคนเดียวไม่ได้นะคะ มันต้องมีกลุ่มมีคนที่คอยช่วยช่วยเหลือนะคะ แท็กทีมกัน อันนี้ให้เป็นเหมือนของขวัญเนาะ ของขวัญที่จะได้รับช่วงนี้จะได้ไปศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ในศาสตร์บางเรื่องที่เพื่อนๆยังไม่ลึกซึ้งหรือเปล่าคะ ตอนนี้จากที่เราได้ไปดีลไปสานสัมพันธ์เนี่ยแหละ เนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ย อาจจะโฟกัสผิดจุดแล้วก็ครูรู้บอกให้ไปเรียนรู้ใหม่เนาะเนี่ย ไอสิ่งที่เราได้ออกมาแชร์นี่ <coughs> ทำตามที่ครูครูบาอาจารย์บอกหรือเปล่าคะเหมือนครูมาบอกว่า ตอนเนี้ย หรือที่ผ่านมาเนี่ยโฟกัสผิดผิดที่ผิดทางนะ แทนที่จะมาโฟกัสไอ้สิ่งที่เป็นพลังงานที่ดีที่บวกกับบันไดไป โฟกัสอะไรอะพลังงาน toxic ไงเรียกว่าหลงผิดอะ ให้กลับมานะคะ กลับมาหรือให้มองว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเหมือนเป็นของขวัญจากจักรวาลจากครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราได้เรียนรู้ก็ได้ค่ะเรียนรู้เพื่ออะไรคะเติบโตแล้วไปต่อเนาะศึกษาเล่าเรียนเรียนรู้ว่าอ๋อ ให้มองว่าเป็นของขวัญเนาะไอ้สิ่งที่เราไปนั่นอ๋อเข้าใจแล้วแล้วพอผ่านมาได้ก็ไปแชร์ไปแบ่งปันบอกต่อผู้คนค่ะว่าคุณผ่าน ในบริบทนั้นๆมาได้อย่างไรเนาะแล้วมันจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะเชื่อมต่อกันเนี่ยเนาะจะเติบโตได้อย่างรวดเร็วเพราะเรามองว่าเป็นอะไรคะ ไม่ไปจมดิ่งอะกับเรื่องราวที่อ่ะผิดไปแล้วก็ให้อภัยตัวเองแล้วก้าวข้ามเราไปต่อค่ะโฟกัสผิดจุดไปก็กลับมาโฟกัสให้มันถูกที่แค่นั้นเองนะให้มองว่าเป็นของขวัญที่เราได้รับให้เราได้เติบโตเนาะ ให้เราได้เรียนรู้ศึกษาเล่าเรียน นะคะเนี่ย ก็กดถึงการกระทำใช่ไหมอ๋อเราไปหลงผิดโฟกัสผิดก็พลังงานเราก็ drop ไปพอเราได้เรียนรู้เราก็ยกขึ้นมาแค่นั้นเองอะแล้วก็เป็นอิสระเสรีไม่ไปยึดติดต่อสิ่งใดเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ครูครูบาอาจารย์อยากให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษาและให้เติบโตได้ด้วยตนเองนะคะบางครั้งบางทีก็ต้อง ยอมปล่อยอะยอมปล่อยให้ ไปผจญได้เจอของจริงได้รู้ได้ลึกซึ้งได้ตระหนักรู้ลึกซึ้งด้วยตนเองอะค่ะเพราะบางทีห้ามแล้วก็ มันไม่จำไงนะคะบางทีคนเรานะ เหมือนเป็นวิธีการสอนที่แตกต่างกันไปเนาะของครูครูบาอาจารย์ของแต่ละท่านนะคะ บางท่านก็ให้เรียนรู้ให้ตระหนักรู้ด้วยตนเองอาจจะได้เอาลึกซึ้งแล้วไปบอกต่อได้เพราะว่าบางคนไม่ได้แค่เรียนรู้เพื่อตัวเองแล้วจบนะบางคนก็ต้องออกมาเป็น ครูรู้อะครูรู้อะเป็นครูของครูอีกทีเนาะบอกต่อส่งต่อผู้คนต่ออีกทีหนึ่งประมาณนี้ค่ะ นะคะ อืม ทีนี้ขอให้พันตา Oracle มาบอกนะคะ เหมือนต้องมีการสานสัมพันธ์นะช่วงนี้ครูมาบอกนะคะ สิ่งที่เราทำทำคนเดียวไม่ได้ในบางเรื่องนะคะสำหรับบางท่านก็เป็น พลังงานโดยรวมนะคะ ลองดูเนาะ ผมคิดไปแล้วว่าก้าวข้ามค่ะก้าวข้ามไปต่อให้อภัยตนเองก้าวข้ามถือว่าเป็นบทเรียนแบบประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ กลับมาโฟกัสในสิ่งที่ถูกในที่ใช่แล้วก็เติบโต ไปอย่างต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วเพราะเราเข้าใจอ๋อได้รับของขวัญอีกแล้วเนาะไปต่อค่ะไปต่อ ประมาณนี้ค่ะอย่าไปจมดิ่งแล้วรู้สึกผิดอะไรเงี้ยและ ไม่ให้อภัยตนเองนะคะก้าวข้ามค่ะก้าวข้ามต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวเองยอมรับตัวเอง ข้าม shadow ของตัวเองไปให้ได้ไงในทุกจุดเนาะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็ไร้เงื่อนไขกับตัวเองอะถ้ายังรู้สึกผิดรู้สึกนะ ไม่ชอบตัวเองในบางส่วน บางเรื่องบางราวมันก็จะไม่เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันนะมันก็ยังมีเงื่อนไขกับตัวเองไงตัวเองยังรักตัวเองไม่ได้ยังไร้เงื่อนไขจะไปรักใครได้อย่างไร้เงื่อนไขใช่ไหมคะอันนี้แหละเหมือนครุมาบอกให้ส่งบทมาให้เราได้เข้าใจได้เรียนรู้แค่นั้นเองเนาะ อ่ามาดูค่ะ พันตา Oracle บอกอะไรช่วงนี้อาจจะมีงานนอก <laughs> งานงอกงานงอก มีงานเพิ่ม overload ถ้าไม่ไหวก็พักนะคะ ไม่ไหวก็พักนะคะไม่ไหวก็พักเนี่ยเนาะ อย่าบางทีไม่ไม่รู้เรื่องแล้วงานเยอะงานงอกแล้วเหมือนคำทางไปบางทีอาจจะหลงทางได้เนาะ อาจต้องมีการสายสานสัมพันธ์ไงหาผู้ช่วยนิดนึงเนาะ หรืออะไรนี่มีกรวดน้ำด้วยดูซิกรวดน้ำเรื่องอะไรคะ อืม ขอพูดทีเดียวอ่ะ Family ครอบครัวหน้ากาก แก้วตาดวงใจอ่าอาจจะต้องมี ทำงานเพิ่มเพื่อ ต้องมีลูกน้อย มีเรียกว่ามีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นมาในครอบครัวไหมคะเลยต้องเอาเพิ่มงานขึ้นมาอีกต้องดูแล overload เพิ่มนะคะช่วงนี้ มีพระพิฆเนศออกมาด้วยประทานพรนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่รู้สึกเอ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกเหมือนคลำทางมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยเหมือนคนตาบอดนะคะ ก็ถ้าแบบมองไม่เห็นหนทางใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศก็ลองไป ขอพรนะคะท่านมาประทานพรให้แล้วเนี่ยเนาะ ประทานทรัพย์ประทานพรให้นะคะ ก็ลองดูนะคะท่านจะส่งมอบของขวัญให้นะอยู่ติดของขวัญพอดีเนี่ย อ๋อเนี่ยขึ้นมาแล้วค่ะวิญญาณตามติดคลิปเมื่อเช้าช่องนู้นก็มีให้กรวดน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นะคะใครที่รู้สึกเหมือนมีวิญญาณตามติด เนี่ยเกาะติดอยู่นี้ The Shutter <laughs> นึกถึงหนัง Shutter เนี่ยอืม เนี่ยนะคะ ก็กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลสวดมนต์เขาเรียกว่ามันอาจจะมีแบบ บางทีเป็นเรื่องของการอะไรอะ คำสัตย์สาบานอะคำมั่นสัญญาอะไรที่ให้กันไว้อะให้ถอดถอนนะ ถอดถอนนะ ให้ไปถอดถอนคำมั่นสัญญาคำสาบาน คำอะไรที่พูดกันไว้ว่าอาจจะต้องอยู่ด้วยกันอะไรตลอดไปเนี่ยมันมันเป็นการยึดติดไงให้ไปถอดถอนนะหรือไปสวดบทขอขมากรรมสวดบทถอดถอนนะแล้วก็ทำบุญกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้นะขึ้นมาแล้วเนี่ยเมื่อเช้าก็มีเนาะอืม แล้วสำหรับคู่นี้นะคะ ดูเป็นคู่ๆเนาะเพราะมันเป็นหลายพลังงานเนี่ยเข้ามานะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อันไหนที่ดูแล้วไม่ใช่เราก็ก้าวข้ามไปนะคะ ที่ดูแลแอบพลังงาน หรืออะไรบางอย่างที่เป็น keyword อาจจะเป็นเรื่องราวที่ต้องไปบอกคนรู้จักเราก็ได้นะ ถ้าเกิดเพื่อนเราเขาไม่ได้มาฟังคลิปแต่อ้าวแต่ดูแล้วคล้ายๆทรงเอ๊ะเพื่อนฉันหรือเปล่ามีอะไรมาเกาะอยู่ลองไปแนะนำดูก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เนาะ กับดักอยู่คู่คำว่าหน้ากากแล้วมันอยู่ตรงคำว่าหลงผิดบางทีอะค่ะ ที่เราไปหลงผิดอะไรเรื่องราวต่างๆนานามันอาจจะเป็นกับดักให้เราต้อง ไปพัวพันกับอะไรบางเรื่องนะคะ ให้อ่ะย้ายโฟกัสมาค่ะ ถ้ารู้ว่าหลงผิดไปแล้วก็ก้าวข้ามไปต่อนะคะ อย่ารู้สึกทำให้ตัวเองไปติดกับดักแล้วจมดิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ ปล่อยตัวเองออกมาค่ะ กลับไปสู่ความว่างนะคะ ความนิ่งว่างสว่างสงบนะคะ ให้นึกถึงว่าเรายังมีครอบครัวมีคนที่เหลืออยู่นะคะ เนี่ย บางท่านอาจจะแบบมีการสูญเสีย คนที่จากไปเนี่ย แล้วทำให้เหมือนเราติดกับดักติดกับกับเรื่องของการสูญเสีย แล้วจมดิ่งขึ้นมาไม่ได้ ให้นึกว่า เรายังมีคนที่เหลืออยู่ที่ต้องดูแลอยู่ณตรงนี้นะคะ ให้ก้าวข้ามไปได้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเขาขยายให้ เนี่ยทำให้ฝันร้ายนอนไม่หลับเนาะขึ้นมาอีกแล้ว อาจจะเป็นบริวารก็ได้นะคะ ที่จากไปนะคะ ของเราอ่ะขอให้อ่ะทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็แผ่เมตตา ปรับภพภูมิส่งเขาไปสู่พื้นที่ดีๆค่ะ ไม่ต้องไป คิดมากจมดิ่งฝันร้าย เพราะว่าเขาไม่ได้จากไปไหนหรอกค่ะ เขาก็แค่ย้ายร่างไป ออกไปจากร่างนี้แล้วก็ไปสู่ร่างใหม่แค่นั้นเองเนาะไปภพภูมิที่ สูงขึ้นไปด้วยกัน ถ้าเราไม่ไปยึดติดไปรู้สึกว่าสูญเสียฝันร้ายนอนไม่หลับเครียดอะไรนี้นะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรอะเหมือนติดกับดักกับตัวเองที่เราสร้างไว้นั่นแหละ กับดักความรู้สึก จมดิ่งฝันร้ายอะด้วยการจากไปของบริวารเนาะอันนี้บางท่านจะมีบริวารหรือใครจากไปเนี่ย ให้นึกถึงคนที่เหลืออยู่นะคะ ให้ไปตามเส้นทางที่ครูครูอาจารย์ส่งมาให้นะคะ ตอนนี้เหมือนให้ได้เรียนรู้อะบทของการสูญเสีย บทของอะไรบางอย่างที่เราเอาไปให้คำมั่นสัญญา อาจจะสักชาตินี้เขาไม่เคยไปให้คำมั่นสัญญาอะไรกับใคร อาจจะเป็นอดีตภพชาติก็ได้เนาะ ให้ไปถอดถอนนะคะ ถอดถอน คำสาบานขอถอนนะคะ บางคนไม่สามารถมีใครหรือมีคู่ได้เพราะเอ๊ะแปลกๆทำไม มีใครก็ไม่สามารถมีได้ เพราะว่ามีอะไรบางอย่างมาขวางไว้ เพราะว่าไม่ได้ไปถอดถอน คำสาบานหรือคำอะไรไว้กับบางดวงจิตอะค่ะทำให้เขาคอยตามติดแล้วก็มาขวางทำให้เราไม่สามารถมีใครได้ในปัจจุบันนะคะ ก็ให้ไปถอดถอนแล้วก็ เคลียร์ชำระล้างปลดปล่อยกันไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยเหมือนบางที เอ๊ะ เหมือนเป็นกับดักที่เข้ามาสำหรับบางท่านเป็นกับดักตัวเองนั่นแหละบางท่านอาจจะสูญเสียในปัจจุบันเนี่ยแล้วจมดิ่งอยู่กับเรื่องราวเรานะมันเป็น Dark Night แหละเพราะเดือนนี้มันเป็น portal ของเดือนนี้เนาะ ก้าวข้ามแล้วไปต่อค่ะทำพลังงานตัวเองยกขึ้นมาให้ balance นะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศมาให้พรอยู่เนาะสำหรับบางท่านเอ๊ะบางพลังงาน จริงๆแล้ว ในการทำหน้าที่การดูแลครอบครัวนะบางทีก็ต้องผลัดเปลี่ยนหน้าตาไปเนาะใส่หน้ากากเหมือนเป็นหน้ากากมาครอบตามบริบทตามหน้าที่ที่เราทำอะค่ะแต่ ให้ใส่หน้ากากอะไรให้เน้นว่าใส่หน้ากากที่ส่งแต่พลังงานที่ดีที่บวกไปสู่ผู้คนนะคะ เพราะว่า จริงแล้วเราไม่มีสภาวะอารมณ์ต่างๆเนี่ยเป็นหน้าต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เราหรอกค่ะ เนี่ยหน้าตาต่างๆเนี่ยไม่ใช่เราหรอก เราคือแค่นี้เอง ว่างๆนี่ว่างๆขาวๆนี่แหละ แต่มันไปใส่มาเพราะว่าเป็นอัตตาตัวตนอีโก้ที่มาครอบอยู่นะคะ ให้มองให้เห็นค่ะ อันนี้ก็อีกบทหนึ่งเนาะที่ ไพ่มาบอกนะคะ อืมใครที่มีการสูญเสียก็ก้าวข้ามไปต่อนะคะ ให้นึกว่าเขาไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วอย่าไปยึดติดนะคะ ตัดการยึดโยงอะค่ะ แล้วเราจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เพราะถ้าทำพาตัวเองไปจมดิ่งแล้วไปยึดติดห่วงหวง ห่วงนึกถึงเขาว่าไม่ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะสำหรับบางพลังงานที่เขาจากไปแล้วนะ ทำให้เขาต้องมายึดติดมาห่วงเราอีกนี่นะคะ ให้เขามีความสุขจากไปด้วยความสงบสุขนะคะ ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลสวดมนต์ไหว้พระบางคนที่ชอบสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิก็เสร็จแล้วก็กรวดน้ำส่งไปให้เขาอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่า ฉันมีอะไรบางอย่างตามติดอยู่หรือเปล่าก็ลองดูนะคะ ไปสวดบทขอขมากรรมหรือไปถอดถอนคำมั่นสัญญาคำสัตย์สาบานอะไรที่ให้ไว้กับใครก็ไม่รู้แหละไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนาะ ตัดพันธกรรมตัดถอดถอนคำมั่นสัญญาและปลดปล่อย ซึ่งกันและกันนะคะแล้วเขาจะได้ไปปรับภพปรับภูมิสู่ภพภูมิที่ดีไม่ต้องมาคอยยึดติดอยู่กับเราเนาะเป็นการยึดติดยึดโยงอะ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ขอใช้ไพ่สำหรับนี้นะคะแวม Buffy Vampire Slayer เนาะ โอเคค่ะ มาดูว่าสำหรับนี้มีอะไรมาบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมไหมใครที่งานรู้สึกงานงอก overload ไปก็พักบ้างนะคะ ให้อิสระเสรีกับตนเองนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรมากเนาะ เพราะร่างกายไม่ไหวจะทำต่อไม่ไหวนะคะ อันนี้อ่าอัศวินประมาณอัศวินถือดาบเห็นไหมภายนอกดูเหมือนไม่มีอะไรแต่จริงๆมีอาวุธซ่อนอยู่ข้างหลังนะพร้อมที่จะออกมาไขว้มาลุย แล้วก็มีลูกแก้วพลังงานอยู่กับตัวด้วยนะคะ เพื่อนๆไม่ธรรมดานะคะ มาดูใบต่อมา อันนี้สามดาบนี้ เหมือนมีปมอะไรปักอยู่อ่ะ น่าจะเป็นปมตัวนี้แหละที่มาเกาะมาตามติดอยู่นะคะ ให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล กรวดน้ำส่งไปให้เขานะปลดล็อกปลดปมอะไรบางอย่างที่มันฝังมันติดอยู่กันมานะคะปมจักระที่สี่เนี่ย คิงเนี่ย จริงแล้วพลังงานเราเป็นคิงถือเหรียญเลยนะเนี่ย จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ช่วงนี้เหมือนไพ่มาบอกสำหรับบางท่านนะสำหรับบางท่าน ขึ้นมาสู่นั่งแท่นแล้วเนี่ยไม่ว่าอะไรก็เอามาอยู่แล้วเหมือนโชคชะตาเปลี่ยนแล้วนะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเลยเนี่ย จัดการได้หมดทุกเรื่องนะคะแต่ให้เคลียร์นะเหมือนไพ่มาบอกมาเตือนสำหรับบางท่านเอ๊ยยังมีอันนี้ติดติดอยู่นะไปเคลียร์ทำ ทำไม่หลุดนะอะไรเงี้ยค่ะครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยคุณอยู่แล้วแล้วคุณก็สามารถจัดการเคลียร์ได้ด้วยตนเองได้ด้วยเนาะ balance พลังงานให้ดีนะคะช่วงนี้ Temperance เนี่ยค่ะเห็นไหม รักษาพลังงานให้ดีอย่าให้ไปจำดิ่งดำดิ่งนะ <laughs> จำดิ่ง ดิ่งดาวกับเรื่องของการสูญเสียนะให้นึกถึงคนที่เหลืออยู่และนึกถึง ถ้าพลังงานเรา ดำดิ่งลงไปค่ะมันไม่ได้ยกขึ้นมาง่ายๆนะสำหรับบางช่วงบางเวลานะคะ ช่วง Dark Night อะค่ะ ต้องวางวางลงให้ได้นะคะ อยู่บนความเป็นกลางอุเบกขา ไม่อินไปกับสภาวะอะไรต่างๆนานายกพลังงานตัวเองขึ้นมาด้วย ให้รายล้อมด้วยพลังงานที่ดีที่บวกนะคะ โดยรอบกายเนาะ เนี่ยอย่าสับสนขัด ขัดแย้งกับตัวเอง อันนี้สองถ้วย นะคะสองถ้วยแต่เหมือนเป็นถ้วยที่ยังมีคนคอนฟลิกต์อยู่ในตัวเองนะคะ เคลียร์ออกค่ะ ใช้ความเด็ดขาดชัดเจนที่ไปอยู่ในตัวเองเนี่ยอัศวินถือดาบเนี่ยเนาะ เคลียร์ออกคัดออกเนาะ เนี่ยจะมีกลุ่มมีทีมหรือคนที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะ กลุ่มทีมเราอาจจะเป็นองค์พ่อก็ได้นะคะครูครูบาอาจารย์เนี่ยมาช่วยนะคะ ท่านมาประทานพรรอประทานพรอยู่นะคะ ไม่ขอทับนะขอไว้ข้างบนเนาะ เนี่ยมามาเปิดทางให้เห็นว่าเพื่อนๆมีสิ่งนี้เกาะอยู่นะคะ เหมือนท่านมาบอกอะ ใครที่นับถือนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ แต่ยังไงเราก็เอาอยู่ด้วยค่ะ เอาอยู่ด้วยตนเองเนี่ยแหละนะคะ ด้วยการมีพลังบุญอยู่แล้วค่ะของเก่าของเดิมแล้วมีพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ ที่มาบอกกล่าวว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่นะออกไปทำจัดการให้มันจบเนาะ ถอดถอนนะถอดถอนด้วยความเด็ดขาดชัดเจนแล้วเอาอยู่นะคะ มีอาวุธอยู่ในมืออยู่แล้วค่ะ ความเมตตาความปรารถนาดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็เอาอยู่อันนี้ ห้าไม้เท้าเนี่ย ไม่ว่ามีอะไรบางอย่าง Devil อะไรเข้ามาเพื่อนๆจะก็เอาอยู่ค่ะ เพราะว่าเราเป็นอะไรคะ The Strength และดูพลังของวิวตัวนี้เลย Wheel of Fortune เนี่ย อะไรหมุนวนเข้ามาเราจัดการได้หมดอะค่ะ เป็นผู้มีทรงพลังอำนาจมากเลยนะจากในไพ่เนี่ย เนี่ย หนึ่งไม้เท้าเห็นไหม มีพลังจากเบื้องบนมาคอยช่วยอยู่เสมอในหนึ่งไม้เท้ามีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอนะคะ balance พลังงานตัวเองให้ดีค่ะ ไม่ต้องไป ยึดติดจมดิ่งกับเรื่องความสูญเสียที่มันผ่านไปแล้วค่ะ ชีวิตต้องมีการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ อะไรที่จบไปแล้ว ดับไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ ก้าวข้ามนะคะก้าวข้ามและไปต่อนะ เติบโตได้อย่างมั่นคงเพราะยังไงเพื่อนๆก็เอาอยู่แล้วค่ะ ข้างในเราแข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะ เนี่ย มีความเป็น The Strength เห็นไหมมีอาวุธอยู่ในมือ ไม่ว่าจะปีศาจหรืออะไรเข้ามา ก็สามารถจัดการได้หมดเนี่ย ดูสองรูปนี้จัดการได้พร้อมลุยพร้อมไขว้นะคะ และ balance พลังงานตัวเองให้ดีอะตอนนี้ช่วงนี้ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ มี King of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ มีกลุ่มมีทีมที่มาให้ความช่วยเหลือและมีองค์พ่อพระพิฆเนศมาประทานพรนะคะ ใครที่สูญเสียอะไรก็ ทำพลังงานให้ดีค่ะ ก้าวข้ามขึ้นมาจากพลังงานแห่งความสูญเสียเนาะ แล้วกลับมาสู่ความ นิ่งว่างสว่างสงบอะค่ะ แผ่อุทิศส่วนกุศลสวดมนต์ไหว้พระนะรู้สึกว่าจิตมัน ดำดิ่งหรือไปทำกิจกรรมที่เราชอบที่ทำให้เรากลับมาสู่อะไรว่าพลังงานที่ดีที่บวกอะค่ะ ก็ไปทำกิจกรรมนั้นเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็บางท่านอาจจะไม่ใช่ว่าเป็นชาวพุทธเนาะก็ทำตามที่ แต่ละอย่างที่เราเรียกว่า ตามที่เราชอบอะค่ะ ตามหลักที่เราเอ๊ะทำแล้วเรามีสติทำแล้วเรารู้สึกเรามีพลังงาน ฟื้นฟูขึ้นมาหรือไป grounding ไป sun gazing นะคะ ไปเพิ่มพูนพลังงานตัวเองหรือบางคนอาจใช้คลื่นเสียงช่วยในการเคลียร์นะคะ อย่าจมดิ่งกับการสูญเสียใช้คลื่นเสียงใช้เพลงใช้เสียงดนตรีก็ได้นะถ้ามันมีความครึกครื้นอะดึงพลังงานตัวเองขึ้นมาให้กลับมาสู่เป็นความ joy นะอารมณ์ joy อารมณ์สนุกสนานเนาะ อะไรที่ผ่านไปแล้ว ดับไปแล้วก็ให้ผ่านไปค่ะ กลับมาสู่ความนิ่งว่างสว่างสงบนะคะ นั่นเองวันนี้ก็เป็น ข้อความจากไพ่นะคะ ในวันนี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีพลังงานดึงดูดให้เข้ามารับข้อมูลข่าวสารนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขในทุกๆวันนะคะ และขอให้จงหลุดพ้นค่ะ ขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะ วันนี้ต้องขอไปก่อนก็เป็นพลังงานโดยรวมนะอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเราทั้งหมดก็ได้จะเป็นบางส่วนเนาะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าบางส่วนมันคือเรา ก็ลองทำตามที่ไพ่แนะนำมาดูแล้วกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ต้องไปก่อน สวัสดีค่ะ